ในคืนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.บุคโล นำโดยพันตำรวจโทณัฐพัฒน์ ผดุงจันทร์ รองผู้กำกับจราจรสน.บุคโล พันตำรวจโทชยันต์ เบญจาธิกุล สารวัตรจราจร และร้อยตำรวจเอกธีรพงษ์ ปานเกี้ยง รองสารวัตรจราจร ได้ร่วมกันตรวจค้นและจับกุม นายสิงห์ ไม่ทราบนามสกุล อายุ 28 ปี พร้อมของกลางยาไอซ์จำนวน 2 ถุง น้ำหนักรวม 4.7 กรัม และถุงพลาสติกเปล่าขนาดเล็กอีกจำนวน 12 ถุง บริเวณแยกมไหสวรรย์ โดยนายสิงห์ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแยกดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจพบพิรุธจึงได้ทำการตรวจค้นและจับกุม จากนั้นได้นำตัวนายสิงห์ไปยังสน.บุคโล เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ศูนย์ข่าวบุคโล รายงาน
ตลอดมอง